สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง พลังแห่งจิตปัจจุบัน พื้นที่ปลอดภัยทางใจที่จะพาคุณกลับมาสำรวจโลกภายใน และค้นพบความสงบที่ซ่อนอยู่ในทุกจังหวะของการหายใจ ผมดีใจมากครับ ที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เพื่อนร่วมเดินทางทุกท่านครับ เคยมีสักแวบหนึ่งไหมครับ ที่คุณหยุดชะงัก ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิต แล้วตั้งคำถามกับตัวเองเงียบๆว่า นี่เรากำลังวิ่งไล่ตามอะไรอยู่ เราอยู่ในยุคสมัยที่โลกหมุนเร็ว เสียจนเราแทบไม่มีเวลาได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง สังคมบอกเราเสมอว่า ความสุขคือเส้นชัย คือรางวัลที่รออยู่ปลายทาง คือตัวเลขในบัญชีที่เพิ่มขึ้น คือตำแหน่งงานที่สูงขึ้น หรือคือบ้านหลังใหญ่ที่เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า ถ้าฉันมีสิ่งนั้น ฉันจะมีความสุข หรือถ้าฉันทำสิ่งนี้สำเร็จ ฉันจะหยุดพัก แต่ความเป็นจริงที่โหดร้ายก็คือ เมื่อเราวิ่งไปถึงเส้นชัยนั้น เรากลับพบว่าเส้นชัยได้ขยับหนีห่างออกไปอีกครั้ง ความสุขที่คิดว่าจะได้ครอบครอง กลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตาที่จับต้องไม่ได้ เราจึงต้องออกวิ่งต่อไปเรื่อยๆ อย่างเหน็ดเหนื่อย ราวกับหนูที่วิ่งอยู่บนกงล้อที่ไม่รู้จบ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเราพยายามไม่มากพอ แต่ปัญหาอาจจะอยู่ที่ นิยามของคำว่าความสุขที่เรายึดถือมาตลอดชีวิตนั้น มันอาจจะไม่ใช่ความสุขในแบบของเราจริงๆ วันนี้ผมจึงอยากชวนทุกท่าน วางภาระที่แบกไว้ลงชั่วคราว ปิดเสียงรบกวนจากโลกภายนอก แล้วดำดิ่งลงไปสู่คำถามที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดว่า คุณจะนิยามคำว่า ความสุขที่แท้จริงในแบบของคุณว่าอย่างไร เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันอาจจะเป็นกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นบางมุมของจิตวิญญาณ ที่คุณอาจหลงลืมไป ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายร่างกาย และปล่อยให้เรื่องราวนี้ไหลผ่านเข้าไปในใจของคุณนะครับ ขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าวชิระ วชิระเป็นชายวัย สี่สิบห้า ปี ที่หากใครมองมาจากภายนอก ก็คงต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือต้นแบบของความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบ วชิระมีอาชีพเป็นสถาปนิกและนักออกแบบภายในระดับแถวหน้าของประเทศ ผลงานของเขาคือการเนรมิตแมนชั่นหรู โรงแรมระดับ ห้า ดาว และอาคารสำนักงานที่ทันสมัยที่สุดในย่านธุรกิจใจกลางเมือง เขาเป็นเจ้าของบริษัทออกแบบที่มีชื่อเสียง มีพนักงานในความดูแลนับร้อยชีวิต และแน่นอนว่ารายได้ของเขานั้นมหาศาล จนสามารถซื้อทุกอย่างที่เงินซื้อได้ วชิระมีบุคลิกที่ดูภูมิฐาน สง่างาม และมั่นใจ ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวในงานสังคม เขาจะสวมใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ตัดเย็บมาอย่างประณีต แววตาของเขาดูมุ่งมั่นและเฉียบคมเสมอ สมกับเป็นผู้นำ ภาพลักษณ์ของเขาคือชายผู้ควบคุมทุกอย่างได้ดั่งใจนึก ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายบนพิมพ์เขียวหรือทิศทางของบริษัท แต่ทว่าภายใต้สูทราคาแพง และรอยยิ้มที่ฝึกฝนมาอย่างดีเพื่อใช้ในการเจรจาธุรกิจนั้น ภายในใจของวชิระกลับเต็มไปด้วยรอยร้าวที่ไม่มีใครมองเห็น ทุกคืนเมื่อเขากลับมาถึงเพนท์เฮาส์สุดหรูบนชั้นสูงสุดของตึกระฟ้า ที่ซึ่งเขาเป็นคนออกแบบทุกตารางนิ้วด้วยตัวเอง ผนังกระจกบานใหญ่ที่มองเห็นวิวกรุงเทพยามค่ำคืนได้อย่างชัดเจนที่สุด กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในตู้โชว์ที่ว่างเปล่า ความเงียบในห้องชุดหรูหรานั้นไม่ได้นำมาซึ่งความสงบ แต่มันคือความเงียบที่กึกก้องด้วยเสียงกรีดร้องของความโดดเดี่ยว วชิระมักจะถามตัวเองในขณะที่ถือแก้วไวน์มองออกไปนอกหน้าต่างว่า ทำไมฉันถึงไม่รู้สึกอะไรเลย เขาออกแบบบ้านให้ผู้คนมากมาย สร้างพื้นที่แห่งความสุขให้กับครอบครัวนับร้อย แต่เขากลับรู้สึกเหมือนคนไร้บ้านทางจิตวิญญาณ ยิ่งเขาสร้างตึกสูงขึ้นเท่าไหร่ จิตใจของเขากลับยิ่งดิ่งลึกลงสู่ความมืดมิดมากขึ้นเท่านั้น ชีวิตประจำวันของเขาคือตารางงานที่อัดแน่น การประชุมที่เต็มไปด้วยความกดดัน และการแข่งขันที่ไม่เคยสิ้นสุด เขาต้องแบกรับความคาดหวังของลูกค้า ของลูกน้อง และของสังคมที่มองว่าเขาคือเบอร์หนึ่ง ความสุขของวชิระกลายเป็นเรื่องของเงื่อนไข ถ้าโปรเจกต์นี้จบ ฉันจะมีความสุข ถ้าได้รางวัลออกแบบยอดเยี่ยมปีนี้ ฉันจะพอใจ แต่เมื่อเขาได้รางวัลนั้นมา เขากลับรู้สึกดีใจได้เพียงแค่อึดใจเดียว ก่อนที่ความว่างเปล่าจะเข้าครอบงำอีกครั้ง ราวกับว่าถังน้ำในใจของเขามีรูกรั่วขนาดใหญ่ ที่ไม่ว่าจะเติมความสำเร็จลงไปมากแค่ไหน มันก็ไหลออกไปจนหมดสิ้น เขาเริ่มนอนไม่หลับ ต้องพึ่งพายานอนหลับและแอลกอฮอล์เพื่อให้ผ่านพ้นคืนอันยาวนาน ความสัมพันธ์กับครอบครัวและคนรักเริ่มห่างเหิน เพราะเขาไม่มีเวลาคุณภาพทางใจที่มอบให้ใคร แม้ตัวจะอยู่ตรงนั้น แต่ใจของเขาพะวักพะวนอยู่กับงานและความกังวลเสมอ วชิระกลายเป็นเศรษฐีผู้ยากจนความสุข เขาเป็นสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญเรื่องโครงสร้าง แต่โครงสร้างชีวิตของเขาเองกำลังจะพังทลายลง จนกระทั่งวันหนึ่ง จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของวชิระก็มาถึง มันเป็นวันที่เขามีนัดนำเสนองานเมกะโปรเจกต์มูลค่าหลายพันล้านบาท ต่อหน้าคณะกรรมการและนักลงทุนต่างชาติ วชิระเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี ทุกสไลด์ ทุกคำพูด ทุกจังหวะการนำเสนอ ถูกซ้อมมาจนสมบูรณ์แบบ แต่ในขณะที่เขากำลังยืนอยู่หน้าห้องประชุม แสงไฟสปอตไลท์สาดส่องลงมาที่ตัวเขา ทันใดนั้น เขาก็เกิดอาการหูอื้อ ตาลาย หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาจากอก ลมหายใจติดขัด เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาบีบคอเขาไว้ เขาพยายามจะพูด แต่เสียงกลับไม่ออกมาจากลำคอ ภาพตรงหน้าเริ่มพร่ามัว เสียงพูดคุยของคณะกรรมการกลายเป็นเสียงหึ่งหึ่งที่ฟังไม่ได้ศัพท์ วชิระกำลังเผชิญกับอาการ panic attack อย่างรุนแรงกลางห้องประชุม วินาทีนั้น ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจนว่า พอที ฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เขาตัดสินใจทิ้งทุกอย่าง วางไมโครโฟนลง แล้วเดินออกจากห้องประชุมมาดื้อๆ ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน วชิระเดินกึ่งวิ่งไปที่ลานจอดรถ ขึ้นรถสปอร์ตคันหรูของเขา แล้วขับออกไปอย่างไร้จุดหมาย เขาขับรถหนีออกจากเมือง หนีออกจากตึกสูง หนีจากตัวตนที่เขาเพียรสร้างมาตลอด ยี่สิบ ปี เขาขับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสัญญาณโทรศัพท์ขาดหาย จี พี เอส เริ่มทำงานผิดประการ และน้ำมันรถใกล้จะหมด ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม และฝนเริ่มตกหนัก วชิระพาตัวเองมาหยุดที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาลึกทางภาคเหนือ หมู่บ้านที่ดูเหมือนกาลเวลาจะหยุดเดิน หมู่บ้านที่ไม่มีตึกสูง มีแต่ความเขียวขจีของป่าไม้ และกลิ่นไอของดินหลังฝนตก ด้วยความเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ วชิระจำใจต้องหาที่พักในหมู่บ้านแห่งนั้น ชาวบ้านแนะนำให้เขาไปพักที่เรือนรับรองท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่พำนักของชายชราผู้หนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น วชิระตื่นขึ้นมาด้วยเสียงนกร้อง และอากาศที่เย็นสบายอย่างประหลาด เขาเดินสำรวจบริเวณรอบๆ และได้พบกับโรงเรือนไม้เก่าๆหลังหนึ่ง ที่มีควันไฟลอยกรุ่นออกมา เมื่อเดินเข้าไปใกล้ เขาเห็นชายชราผมขาวโพลน สวมเสื้อหม้อห้อมเก่าๆ กำลังนั่งอยู่ที่แท่นหมุนแป้นไม้ ชายผู้นั้นกำลังปั้น ใช่ครับ ชายชราผู้นี้คือลุงอิน ช่างปั้นหม้อดินเผาผู้สันโดษประจำหมู่บ้าน ลุงอินไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองผู้มาเยือน สายตาของเขาจับจ้องอยู่ที่ก้อนดินเหนียวสีน้ำตาลบนแท่นหมุน มือที่เหี่ยวย่นแต่ดูแข็งแรง ค่อยๆ ประคองดินที่กำลังหมุนติ้วอย่างนุ่มนวลและมั่นคง วชิระยืนมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด มันไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่มันคือความสงบที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน การเคลื่อนไหวของลุงอินดูเหมือนการร่ายรำที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ไม่มีรีบร้อน ไม่มีกดดัน มีแต่ความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างคนกับดิน วชิระเผลอยืนดูอยู่นาน จนกระทั่งลุงอินเอ่ยขึ้นมาเบาๆ โดยไม่ละสายตาจากงานว่า กาแฟในกาน้ำร้อนแล้วนะพ่อหนุ่ม รินกินเองได้เลย วชิระสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะเดินไปรินกาแฟใส่ถ้วยดินเผาใบเก่า เขาถือถ้วยกาแฟแล้วเดินกลับมานั่งลงบนขอนไม้ใกล้ๆลุงอิน ลุงทำแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อหรอครับ วชิระถามด้วยความสงสัยตามประสาคนเมืองที่คุ้นเคยกับความตื่นเต้น ลุงอินยิ้มมุมปาก มือยังคงประคองดินที่เริ่มขึ้นรูปเป็นแจกันทรงสูง เบื่ออะไรกันล่ะพ่อหนุ่ม ดินแต่ละก้อนมันไม่เหมือนกันหรอก วันนี้ดินนิ่ม พรุ่งนี้ดินแข็ง วันนี้อากาศชื้น พรุ่งนี้อากาศแห้ง การคุยกับดินมันก็เหมือนคุยกับเพื่อนนั่นแหละ มีเรื่องใหม่ๆให้เรียนรู้ทุกวัน วชิระขมวดคิ้ว คุยกับดิน ลุงหมายความว่ายังไงครับ ลุงอินหยุดหมุนแป้น ชะล้างมือในอ่างน้ำเล็กๆ แล้วหันมามองหน้าวชิระเต็มตา ดวงตาของชายชราใสกระจ่าง ราวกับบ่อน้ำลึก การปั้นหม้อนะพ่อหนุ่ม มันไม่ใช่การบังคับให้ดินเป็นอย่างที่เราต้องการ แต่มันคือการฟังว่าดินก้อนนี้เขาอยากจะเป็นอะไร เรามีหน้าที่แค่ประคองและจัดสมดุลให้เขาตั้งตรงอยู่ได้ ถ้าเราไปฝืนเขามาก ดินก็จะฉีกขาด หรือไม่ก็เบี้ยวเสียรูปไปเลย คำพูดนั้นกระแทกใจวชิระอย่างจัง เขาเป็นสถาปนิก เขาเคยชินกับการสั่ง ให้เหล็ก ให้ปูน ให้กระจก เป็นไปตามแบบที่เขาเขียน เขาเคยชินกับการควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามแผน แต่ชีวิตของเขาเองกลับกำลังเบี้ยวและฉีกขาดเหมือนดินที่ถูกฝืน ลุงครับ วชิระเสียงสั่นเครือ ถ้าชีวิตคนเรามันเสียศูนย์ไปแล้ว เหมือนดินที่เบี้ยวไปแล้ว เราจะแก้มันยังไงครับ เราต้องทุบทิ้งแล้วปั้นใหม่เลยไหมครับ ลุงอินหัวเราะเบาๆอย่างเมตไม่ต้องถึงขนาดทุบทิ้งหรอกพ่อหนุ่ม ดูนี่นะ ลุงอินหยิบก้อนดินที่บิดเบี้ยวบนแป้นหมุน แล้วตบมันลงเบาๆ ให้กลับมาเป็นก้อนกลมๆอีกครั้ง ก่อนจะเริ่มหมุนแป้นใหม่ สิ่งสำคัญที่สุดของการปั้นหม้อไม่ใช่ลวดลายสวยงามภายนอก แต่มันคือการหาจุดศูนย์กลาง center ให้เจอ ก่อนจะเริ่มดึงดินขึ้นรูป เราต้องตบดินให้เข้าที่ ให้มันอยู่ตรงกลางแป้นเป๊ะๆ ถ้าใจเราไม่นิ่ง มือเราไม่นิ่ง ดินมันก็หาศูนย์กลางไม่เจอ พอดินไม่มีศูนย์กลาง ยิ่งปั้นสูง มันก็ยิ่งเหวี่ยง ยิ่งเหวี่ยง มันก็ยิ่งพัง ลุงอินเว้นจังหวะก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มลึก ชีวิตคนเราก็เหมือนกันพ่อหนุ่ม ที่ผ่านมาเอ็งอาจจะรีบปั้นชีวิตให้สูงขึ้น ให้ใหญ่โตขึ้น โดยที่ลืมหาจุดศูนย์กลางของใจตัวเอง เอ็งเอาความสุขไปผูกไว้กับปากหม้อที่ผายออก ไปผูกไว้กับลวดลายที่คนเขาชื่นชม แต่ข้างในเองกลวงเปล่าและไร้สมดุล ยิ่งสูงเอ็งก็เลยยิ่งเซ วชิระนิ่งอึ้ง น้ำตาของลูกผู้ชายค่อยๆไหลซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว คำพูดของชายชราบ้านป่าคนนี้ อธิบายความทุกข์ตลอด ยี่สิบ ปีของเขาได้หมดจด แล้ว แล้วผมจะหาจุดศูนย์กลางนั้นเจอยังไงครับลุง ผมรู้สึกว่าผมหลงทางมาไกลเหลือเกิน วชิระถามเหมือนเด็กหลงทาง ลุงอินหยิบถ้วยชาดินเผาใบหนึ่งขึ้นมา ชูให้วชิระดู พ่อหนุ่ม เห็นถ้วยใบนี้ไหม เอ็งว่าถ้วยใบนี้มีค่าเพราะอะไร เพราะดินเหนียวที่มาปั้นเป็นตัวถ้วย หรือเพราะพื้นที่ว่างข้างในที่เอาไว้ใส่น้ำ วชิระคิดตาม ก็ต้องพื้นที่ว่างข้างในสิครับ ถ้าไม่มีที่ว่าง มันก็ใส่น้ำไม่ได้ ก็ไม่ใช่ถ้วย ลุงอินพยักหน้า ถูกแล้ว คนส่วนใหญ่ในโลกวุ่นวายกับการสร้างผนังถ้วย ให้หนา ให้สวย ให้ประดับประดาด้วยเพชรนิลจินดา แต่ลืมไปว่าประโยชน์ที่แท้จริง และคุณค่าที่แท้จริงของถ้วย อยู่ที่ความว่างข้างในนั้น ความสุขก็เหมือนกันพ่อหนุ่ม ความสุขไม่ใช่สิ่งของที่เอ็งต้องวิ่งออกไปหามาเติมให้เต็มบ้าน แต่ความสุขคือความว่างในใจ ความสงบ เย็น และว่างเปล่าจากความอยากมี อยากเป็น อยากได้ เมื่อใจเอ็งว่าง เอ็งถึงจะบรรจุความรัก ความเมตตา และความเข้าใจโลกเข้าไปได้ แต่ถ้าใจเอ็งเต็มไปด้วยขยะแห่งความกังวล เต็มไปด้วยอัตตาตัวตน เอ็งก็ไม่มีที่ว่างให้ความสุขที่แท้จริงได้เข้ามาอยู่หรอก บทสนทนาในวันนั้นดำเนินต่อไปจนตะวันลับฟ้า วชิระได้เรียนรู้ปรัชญาชีวิตผ่านก้อนดิน ลุงอินสอนให้เขาลองปั้นถ้วยใบแรก วชิระพยายามบังคับมือ เกรงนิ้ว พยายามจะทำให้มันกลมดิก แต่มันก็เบี้ยวแล้วเบี้ยวอีก จนกระทั่งเขาเริ่มถอดใจและปล่อยวางความคาดหวัง เขาแค่สัมผัสดินด้วยความรู้สึก ไม่ใช่ด้วยความคิด เขาหายใจเข้าออกช้าๆ ให้เข้ากับจังหวะการหมุนของแป้น และในวินาทีที่เขาเลิกพยายามจะเป็นสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเล่นกับดิน ดินในมือเขาก็เริ่มก่อตัวขึ้น เป็นทรงถ้วยที่เรียบง่าย แม้มันจะไม่สมมาตรเป๊ะๆเหมือนใช้เครื่องจักร แต่มันกลับมีความงามในแบบของมัน ความงามของความไม่สมบูรณ์แบบ วชิระมองถ้วยใบนั้นด้วยความภาคภูมิใจมากกว่าตึกระฟาที่เขาเคยออกแบบเสียอีก เหตุการณ์ในสัปดาห์นั้นเปลี่ยนวชิระไปอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้ลาออกจากงาน ไม่ได้ทิ้งทรัพย์สินเงินทองเพื่อมาบวชหรือมาเป็นช่างปั้นหม้อถาวร เขากลับไปที่กรุงเทพ กลับไปเป็นสถาปนิกวชิระคนเดิม แต่ข้างในของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเริ่มจัดระเบียบชีวิตใหม่ เขาหาจุดศูนย์กลางของตัวเองให้เจอในทุกๆเช้าก่อนเริ่มงาน ด้วยการนั่งสมาธิสั้นๆ หรือแค่จิบกาแฟเงียบๆ โดยไม่จับโทรศัพท์ เขาเลิกวิ่งล่ารางวัล แต่หันมาใส่ใจความรู้สึกของคนที่เขาออกแบบบ้านให้มากขึ้น เขาเริ่มออกแบบพื้นที่ที่เน้นความว่างและความสงบมากกว่าความหรูหราฟู่ฟ้า เขาเริ่มกลับบ้านเร็วขึ้นเพื่อไปทานข้าวกับครอบครัว เพื่อสร้างพื้นที่ว่างในความสัมพันธ์ให้ความรักได้เติบโต วชิระค้นพบว่า ความสุขที่แท้จริงของเขาไม่ใช่การอยู่บนยอดตึกสูงเสียดฟ้า แต่คือการมีจิตใจที่มั่นคงดั่งพื้นดิน และมีความว่างเบาดั่งอากาศ เขาเข้าใจแล้วว่าการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นเพียงเปลือกนอกของถ้วย แต่ความสงบในใจคือที่ว่างภายในถ้วยที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย จากเรื่องราวของวชิระและลุงอิน เราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า การนิยามความสุขของแต่ละคนนั้นอาจแตกต่างกันไปตามบริบทของชีวิต แต่แก่นแท้ร่วมกันของความสุขที่ยั่งยืนนั้น มักจะไม่ได้มาจากการเพิ่มสิ่งของวัตถุเข้าไปในชีวิตเสมอไป แต่มักมาจากการลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากใจมากกว่า การหาจุดศูนย์กลางของตัวเองให้เจอ ท่ามกลางพายุหมุนของโลกภายนอก คือกุญแจสำคัญ วชิระเคยคิดว่าเขาคือคนสร้างบ้าน แต่สุดท้ายเขาได้เรียนรู้ว่าเขาต้องสร้างใจให้เป็นบ้านที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองเสียก่อน คุณผู้ฟังครับ แล้วสำหรับคุณล่ะครับ นิยามความสุขที่แท้จริงในแบบของคุณคืออะไร มันคือความสำเร็จที่ต้องแลกมาด้วยสุขภาพและเวลา หรือมันคือความเรียบง่ายของการได้ดื่มกาแฟดีๆ สักแก้วในตอนเช้า มันคือการมีคนรอบข้างชื่นชมสรรเสริญ หรือคือการที่คุณสามารถยิ้มให้ตัวเองในกระจกได้อย่างสนิทใจ ลองกลับไปสำรวจถ้วยในชีวิตของคุณดูนะครับ ว่าตอนนี้คุณกำลังมุ่งมั่นตกแต่งผนังถ้วยจนลืมดูแลพื้นที่ว่างข้างในหรือเปล่า ลองอนุญาตให้ตัวเองได้มีช่วงเวลาแห่งความว่างบ้าง ว่างจากบทบาทหน้าที่ ว่างจากความคาดหวัง และว่างจากความคิดปรุงแต่ง เพื่อให้ความสุขที่แท้จริงได้มีที่อยู่ที่ยืนในใจของคุณ อย่าลืมนะครับว่า ชีวิตก็เหมือนดินเหนียวบนแป้นหมุน มันอาจจะเบี้ยวไปบ้าง ยุบไปบ้าง แต่มันแก้ไขได้เสมอ ตราบใดที่เรามีสติประคองใจให้กลับมาอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทางของการปั้นเสร็จ แต่มันอยู่ที่สัมผัสอันนุ่มนวลระหว่างมือของคุณกับดินในทุกขณะจิต หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านได้กลับมาค้นพบนิยามความสุขในแบบฉบับของตัวคุณเองนะครับ หากเรื่องราวนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักได้ฟัง เพื่อส่งต่อตะเกียงแห่งปัญญานี้ต่อไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต สวัสดีครับ